สวัสดีค่ะ ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับคอนเสิร์ตรอบโลกของสาวๆ BLACKPINK ที่งานนี้ต้องบอกเลยว่าครบทุกรสชาติจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความมันระดับพรีเมียม ที่สาวๆแสดงโชว์เกินร้อย บวกกับความตระการตาของชุด ที่งานนี้บลิงปลื้มปริ่มกันสุดๆ เมื่อสไตลิสต์เนรมิตลุคสวยให้สาวๆด้วยชุดที่ดีที่สุด สวยที่สุด โดยเฉพาะ LISA ที่เฉิดฉายมากๆ แฟนๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า LISA ควรที่จะได้สัมผัสชุดแบบนี้มานานแล้ว เมื่อ LISA ใส่ชุดแบบนี้เธอดูสวยมากๆ LISA เป็นคนที่มีขั้นกว่าเสมอ เมื่อวานนี้ที่เราได้เห็นว่าเธอสวยแล้ว วันนี้เธอสวยกว่าเมื่อวาน ทำให้บลิงอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้เมื่อได้พบเจอกับ LISA และด้วยความที่เป็นมืออาชีพของเธอ การ performance ที่ทรงพลัง ยิ่งทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต่างคลั่งไคล้ในตัวเธอ นอกจากความมันความสนุกสุดๆ แล้ว คอนเสิร์ตเมื่อคืนที่ผ่านมา ยังมีโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆ หลั่งน้ำตาอีกด้วย ถึงแม้ว่าสัญญาของสาวๆ กับทางค่าย YG Entertainment ยังไม่ได้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ว่าจะไปในทิศทางไหน ถึงแม้ทางค่าย YG จะยื้อจนวินาทีสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตามหุ้นของ YG เมื่อเปิดตลาดมาก็เป็นสีแดงทันที ถึงแม้ว่าทางค่ายจะยังไม่แถลงการใดๆเกี่ยวกับสัญญาของสาวๆ BLACKPINK แต่นั่นไม่ได้ทำให้สถานะของหุ้น YG ดีขึ้นมาได้ ล่าสุดชาวเน็ตได้ตั้งข้อสังเกตถึงการพูดคุยของสาวๆ ในคอนเสิร์ตกับบลิง LISA พูดว่า 2,596 วัน ที่เธออยู่ร่วมกับบลิงจนถึงวันที่ 17 เธอกล่าวขอบคุณแฟนๆ ที่อยู่เปล่งประกายไปกับเธอในช่วงอายุ 20 ปีของเธอ และมีความสุขมากๆ ที่ได้อยู่ร่วมกับบลิงก่อนเธอจะบอกว่ารักบลิงมากๆ เมื่อพิจารณาดูจากคำพูดของ LISA อาจตีความหมายได้ว่า หลังจากวันที่ 17 กันยายน เธอจะไม่ได้มีกิจกรรมใน BLACKPINK อีกแล้วหรือเปล่า เพราะเธอนับวันเวลาที่อยู่ใน YG และอยู่ร่วมกับบลิงยาวนานถึง 2,596 วัน นับตั้งแต่เธอเดบิวต์จนถึงคอนเสิร์ตสุดท้ายของ BLACKPINK เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ชาวเน็ตคิดว่าหรือ LISA ต้องการที่จะบอกใบ้ให้กับแฟนๆ ได้รับรู้ ว่าเธอไม่ได้ต่อสัญญากับทางค่าย YG Entertainment อีกต่อไป บวกกับก่อนหน้านี้ที่ชาวเน็ตต่างตั้งข้อสังเกต ว่า LISA ไม่มีงานอื่นภายในช่วงเวลานี้เลย นี่อาจเป็นเพราะเธอไม่ได้ต่อสัญญากับทาง YG จึงทำให้ช่วงนี้ LISA กับทางแบรนด์ ยังไม่มีแคมเปญใหม่ๆออกมาให้แฟนๆ ได้เห็น ซึ่งแตกต่างจากสมาชิกอีก 3 คนของ Blackpink ที่มีแคมเปญหรืองานอื่นๆ ออกมาให้เราเห็นกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนลิซ่ามีเพียงการ collab กับ Crazy Horse ที่เธอประกาศเองผ่าน IG Story และทาง YG Official ก็ไม่ได้มีการโฆษณาหรือประกาศใดๆ เกี่ยวกับการ collab ของลิซ่า เหตุการณ์ดังกล่าวยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับแฟนๆ ว่าลิซ่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับ YG แล้วจริงๆ สำหรับในเรื่องนี้ YG คงต้องรีบออกมาแถลงการณ์เกี่ยวกับสัญญาของสส Blackpink เนื่องจากแฟนๆ ผู้คนและนักลงทุน ต่างจับตามองในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ซึ่งแอดก็ไม่มั่นใจนะคะว่า YG เนี่ยจะออกมาแถลงการเมื่อไหร่ เพราะถ้าพิจารณาจากเคสของรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง G-Dragon ตอน G-Dragon หมดสัญญากับทางค่ายไปแล้วเนี่ย ทาง YG ก็ยังไม่แถลงการทันทีนะคะเพื่อนๆ จนถูกชาวเน็ตจับโป๊ะได้ว่าชื่อของ G-Dragon ไม่ได้อยู่ในรายการศิลปินของ YG แล้ว YG ถึงยอมแถลงว่าสัญญากับ G-Dragon เนี่ยสิ้นสุดไปแล้วจริงๆ ซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่ากรณีของลิซ่าเนี่ยจะเป็นเหมือนของ G-Dragon หรือเปล่า คือทาง YG ยังไม่ยอมประกาศ หรือว่าอาจจะเนียนไปจนกว่าจะถูกจับได้ แอดก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ